คุกิจัง ที่จริงแล้วน่ะ <sighs> ฉันเป็นโลลิคอนยังไงล่ะ ฉันเป็นโลลิคอนยังไงล่ะ
いや、聞こえなかったわけではなく。
คือว่า ผมรู้สึกว่าเหมือนกำลังโดนจ้องทำร้ายนะครับ คือวันนั้นผมไปแอบถ่ายรูปเธอ แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่พอใจเอาอย่างแรงเลยนะครับ แล้วเธอได้บอกอะไรอีกไหม อย่าหนีเลยนะอาจารย์โคโรเดี๋ยวผมจะสอนให้รู้เองว่าการถูกฆ่าน่ะมันเป็นยังไง เมกาซิตี้แอคเตอร์ เมกาคุชิดัน สมาชิกหมายเลข มันมีสคริปต์ที่ไหนเล่าไอเอาใหม่เลยเอา เมกาคุชิตี้แอคเตอร์ <laughs> กันแดดนี่เองก็รวมอยู่ในความลับทั้งหลายแหล่เหมือนกัน
งั้นตอนนั้นที่ไปดูดอกไม้ที่สวนก็รวมอยู่ด้วยเหมือนกันเหรอ
แม่นแล้ว
หรือว่าความลับของซูบารุมันไม่ใช่แล้วนะแบบเนี้ย
เอาหมากฝรั่งไหมล่ะ
นะจังไม่เป็นไรนะ ทุกคนน่ะต้องมีพลาดสักครั้งหรือสองครั้งนั่นแหละ
สุโยพร
นอกจากนี้นายไม่ต้องกลัวความสัมพันธ์ของเธอกับอาจารย์นะ เดี๋ยวนะฉันต้องไปแล้วล่ะ เอ๊ะ อิชิมิยะ ชอบ จุงเบย ชอบมากเลย พระจันทร์เหรอ
พระจันทร์บ้านเองดิ คณะสั่งรัดตัวฉันแน่นๆเอ้ยมัดขาฉันแน่นๆเลยนะคะ
จัดไปเลย
ชนกันฟิน
โอเค
ขอบคุณมากนะคณะสั่ง
แล้วจะสั่นทำไมเนี่ยขาดยาอะไรไงเนี่ย
ต่อไปก็ อนมชนกันฟินนะ
มันมาวันช้าแบบวะเนี่ย
หนูจะมาหาพี่หมีสิจ้า
ไปกันเถอะนะไซกาวะ ปากซะเจ้าโง่ มีอีกหลายอย่างที่เจ้ายังไม่รู้ เด็กน้อย ข้าน่ะ คือพ่อของเจ้า
ฮะ
ทำไมถึงได้มาเป็นกรรมการนักเรียนล่ะครับ
ก็เพราะฉันชอบฟูริยะคุงยังไงล่ะ
ช่วยเลิกแหย่จะได้ไหมครับ
แต่ที่บอกว่าชอบน่ะ จริงจังนะ
นี่อากุริ ชอบฉันตรงไหนงั้นเหรอ
อ้าว ยังไม่ได้บอกไปอีกเหรอ
ฉันเดาว่าคงจะชอบที่หน้าตาไม่ก็อย่างอื่นแหละนะ
นั่นก็เพราะว่า ทาสุกุแค่ออกจะตายนี่นา
เห็นไหมล่ะ
คุณเทนโด ผมน่ะ
อากุริกำลังจ้องจับผิดฉันอยู่สินะเนี่ย หรือว่าเธอมาดูอามาโนะอย่างนั้นเหรอ และเธอรู้สึกผิดหวังกับการขอเป็นเพื่อนครั้งนี้อย่างนั้นเหรอ โดนบอกว่าฉันชอบผมสั้นอย่างนั้นเหรอ ถึงจะเหมาะก็เถอะนะ แต่ว่าอะไรกัน ความรู้สึกนี้ ไม่อยากยอมรับมัน ทำไมต้องน่ารักขึ้นเพื่อคนอื่นด้วยล่ะ ทำไมถึงไม่เป็นฉันล่ะ ตากลมโตคู่นั้นน่ะริมฝีปากกันอวบอิ่ม มือเล็กๆนั่นน่ะ
อย่ากินเขานะใครก็ได้ช่วยด้วย
เนื้อตัวเรียบเนียนน่าสัมผัส แล้วก็
กำลังกะขนาดตัวอยู่เลยสินะ กลัวแล้วครับ
ตัวขาวใส สวยได้ขนาดนี้เนี่ย ที่นี่คือโลกที่ถูกปิดตาย เป็นที่ที่เราเด็กๆได้ใช้ชีวิตอยู่ ราวกับนกน้อยที่อยู่ในกรง มันฟอเอา1,000,000% รีไฟสแมช ถ้าไม่ตาย ถอดด้วยความเร็วแสง เอาละ
ขาหนูถึงพื้นนี่
เจ้าอีเต็ก ลงด้วยท่าที่สวยงาม